แกะแล้วก็ใช้ช้อนขูดออกมานะครับ เดี๋ยวพวกขอบเนี่ยเราจะตัดออกให้หมดเลย สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับโกเด้มจะทำเป็นเมนูผัดฉ่าหอยเชลล์นะครับสำหรับวัตถุดิบก็จะมีหอยเชลล์ นี่นะครับ ซื้อมา จากตลาดลานโพนาเกลือ สดๆเลย เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ นี่คือ เนื้อหอยเชลล์ที่เราแกะออกมาแล้ว ถัดมานะครับก็เป็น กระชายซอย พริกไทยสด ใบมะกรูดฉีก ใบกะเพราครับวันนี้ได้เป็นกะเพราแดงเป็นกะเพราป่าเนาะหอมครับ พริกชี้ฟ้าหั่นเฉียง ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม น้ำปลาแท้ พริกกะเหรี่ยงบวกกระเทียมไทยนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาตำ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีการแกะหอยเชลล์กันครับ แกะแล้วก็ใช้ช้อนขูดออกมานะครับ เดี๋ยวพวกขอบเนี่ยเราจะตัดออกให้หมดเลย หอยเชลล์เนี่ยเราจะทานเฉพาะ ตัวเขานะครับ พวกขอบด้านข้างเนี่ยเราตัดทิ้งให้หมดเลย อย่าลืมนำไปล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ โอเค เราจะตำประมาณนี้นะครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมผัดแล้ว น้ำมันสำหรับผัดครับ พริกกระเทียมที่ตำไว้ เมนูกับข้าวง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับย้ำกันอีกทีสำหรับครัวเที่ยวตามใจ ช่อง YouTube เที่ยวตามใจ ตอนนี้ ตัดคำว่า .com ออกไปแล้วนะครับเพื่อจะได้ค้นหาให้ได้ง่ายๆ ให้เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ ผัดพริกกระเทียม แล้วก็ผัดให้พริกสุก ถ้าพริกไม่สุกเนี่ยจะเหม็นเขียว จะเสียรสชาติอาหารได้นะครับ ประมาณนี้พอครับตามด้วยหอยเชลล์เลย ให้เราเร่งไฟขึ้นมาเป็นไฟแรงนะครับ ตามด้วยกระชายซอยครับ ให้เราปรุงรสนะครับ ด้วยซอสหอยนางรม ผงปรุงรสครับ น้ำปลา ผัดฉ่าเนี่ย ผัดทีนึงนี่บอกเลยครับ จานนี้กว่าผัดกะเพราอีก พริกไทยอ่อนครับ แล้วก็ใบมะกรูด ให้เราใช้ไฟแรงนะครับขั้นตอนนี้ ชิมครับ ผมจะขอเติมน้ำไปนิดนึงนะครับ โอเคตบท้ายด้วยใบกะเพราครับ โอ้โหหอมมากครับ แนะนำให้ลองไปทำกินกันเลยนะครับเมนูนี้ โอเคเพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าตาในจานกัน ผัดฉ่าหอยเชลล์ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาผัดฉ่าหอยเชลล์ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆเด็ดขาดอย่าบอกใครทีเดียวเชียวนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ที่ตามใจไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ